ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้ค-แผงคอ ซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอย ช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำนะครับ วันนี้มีโช้ค-แผงคอของ รถ เวฟ หนึ่งร้อยสิบไอนะครับ สภาพก็พอดูได้ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่คันนี้ เดี๋ยวเราไป ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันครับ ว่ามันจะยากจะง่ายยังไง ขั้น ตอนแรกเดี๋ยวผมพามาดัดหยาบก่อนนะครับ ดัดให้ดูไม่รู้ด้วยสายตาว่ามันไปทางไหน ตอนนี้มันยังดูรู้อยู่ เวฟหนึ่ง ร้อยสิบไอนี่ก็ ยอดฮิตครับ ดัดอยู่ประจำเลย เวฟร้อยสิบไอสกูปปี้ไอนี่ ดัดอยู่เป็นแบบ บ่อยมากครับ ดัด แล้วก็เล็งดูครับ วัดแนวแกนโช้ค-แผงคอด้วยครับ ให้มันเข้าตากรรมการนิดนึง ถ้ายังไม่ใกล้เคียงก็ ปรับแต่งอีกนิดหน่อยครับ อ่ะหมดจบขั้นตอนดัดหยาบแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกัน ว่า อะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้าง ดูที่จะไปไหนกันต่อ เช็คให้หมดเลยนะครับ ด้านหน้าฉากของโช้คฉากของแผงคอเวอร์เนีย เพื่อจะได้วางแผนถูกครับว่า ไม่แน่ใจเช็คอีกรอบ เราก็มีในหัวคร่าวๆแล้วครับว่าจะไปทางไหน ดัดทางครับไม่ได้ฉาก แนวแกนโช้ค-แผงคอละหน้าฉากของโช้คฉากของแผงคอ อันนี้ดัดฉากของโช้คนะครับ แนวแกนโช้ค-แผงคอละหน้าฉากของโช้คเนี่ยสามอย่างนี้ดัดไปพร้อมๆกันเลย ฉากของแผงคอดัดทีหลังนะครับ อันนี้ดัดฉากของโช้คครับ มันหุบเข้าสอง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 ฝั่งเลย มันไม่ได้ฉางสองฝั่งเลยครับ ค่อยๆเก็บ รายละเอียดครับตอนนี้ ดัดไปวัดไปครับเช็คไป วัดดูครับไม่แน่ใจวัดอีกรอบ เดี๋ยวเรามาเก็บ แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบนะครับ ฉากของโช้คมันใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวก็ เก็บเนี่ยสามตัวนี้ก่อน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คเนี่ย วนดัดไปดัดมาอยู่สามรายการนี้ครับ ดัดแล้วบางทีมันก็หนีดัดบางทีก็คืน ทีก็คืนค่ากลับไปเป็นอย่างเก่าอะไรเงี้ยเราก็ค่อยไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บให้สามตัวนี้ก่อน แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คก่อน ฉากพอได้สามตัวนี้แล้วฉากของโช้ค ฉากของแผงคอแป๊บเดียว ไม่ยาก ฉากของโช้คครับเช็คดัดแล้วเช็คดูเช็คแล้วดัดดัดแล้วเช็คครับ อืม recheck ด้วยเวอร์เนียนะครับ มันคืนค่านะครับฉาก ฉากของโช้คมันคืนค่า กลับมาดัดฉากของโช้คอีกรอบ ตอนนี้มันจะค่อยๆค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับ ค่อยไล่ดัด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 ไป มันก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาครับ เดี๋ยวเราวัดดูครับ ให้เครื่องมือบอกเรานะครับว่าเราจะต้องดัดไปไหนต่อ มันแคบหรือมันฟ้างมัน มันได้ฉากไหมหรือมันหนีอยู่มันยัง ให้เครื่องมือบอกเลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไป แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คครับสามรายการ แต่กลับไปกลับมาครับสามตัวเนี้ย ดัดแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้พักมันก็คืนค่า พอคืนค่าเราก็ กลับมาดัดใหม่ ดัดแล้วก็วัดครับวัดแล้วก็ดัด เช็คด้วยฉากอีกทีครับ ใกล้เคียงแล้วเดี๋ยวไปแผงคอเลยแกนแผงคอ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้ค สามตัวนี้จบไปแล้ว ไปฉากของแผงคอครับ จำให้ได้เลยนะครับว่ามัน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 เอียงทางซ้ายหรือเอียงทางขวา ถ้าไม่แน่ใจวัดอีกรอบครับ ดีไฟดัดดัดผิดฝั่งดัดผิดฝั่งแล้วมันเสียเวลามาแก้คืนนี้ ไม่ใช่ผิดไม่ได้นะผมผิดประจำ เพราะว่าบางทีเราก็ เบอร์เงี้ยครับ ไม่รู้ฝั่งซ้ายไม่รู้ฝั่งฝาไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้ ดัดไปดัดมาเอ้ายิ่งดัดยิ่งไม่ได้ ดัดแล้วเช็คครับเช็คแล้วดัด เวลากดจะกดมากหรือกดน้อยก็ขึ้นอยู่ตอนที่เราเช็คนะครับ เราเช็คไว้เราจะรู้แล้วมันมากหรือมันน้อยเราก็กะกะเอาครับ มัน ดัดแล้วมันวัดดูมันเกินแล้วก็ กลับหน้าลดลดน้ำหนักมือลงนิดนึงครับ ถ้ามันมันขาดไม่พอวัดแล้วมันไม่พอไม่ถึงก็เพิ่มน้ำหนักมือนิดนึง ก็อาศัยจังหวะ จังหวะที่เราคอยทำอยู่ครับจะต้องจำน้ำหนักมือให้ได้ครับ อ่ะถ้าได้แล้วเดี๋ยวเรารีเช็คส่วนที่ทำไปแล้วนะครับทั้งหมดเลยอีกหนึ่งรอบครับ ทั้งฉากทั้งหน้าทั้ง เวอร์เนียนะครับโอเคครับผมเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ